สบายดีพี่น้อง มื้อนี้เฮาสิมาทอดข้าวเกรียบมันม่วงพี่น้อง วิธีทอดมาเบิ่งกันเลย คราวเดียวเท่านั้น ทอดไฟแฮงเด้อพี่น้อง แต่ว่าบ่แฮงปานใดนะ แต่ว่าปานกลางพี่น้อง ปานกลาง ไฟปานกลาง ทอดคราวเดียว เอาลงคราวเดียวก็โพงเลยพี่น้อง มันโพงแล้วเฮาก็เอาขึ้นเลย เอาไว้เหิงแล้วมันสิไหม้ ส่ำนี้ก็พอแล้ว นี่ ลง คราวเดียวพี่น้อง ฟูขึ้นมาแล้ว น้ำมันนี่ต้องให้ท่วม ต้องให้ท่วมตอนแป้ง ตอนข้าวเกรียบ ถ้าน้ำมันบ่ท่วมแล้วมันสิบ่ฟู นี่ ได้เรียบร้อยแล้ว ส่ำนี้ก็ได้ อุ้ย อันนี้แม่นมันฝรั่ง เอาเหียจ้อย ลงไปเลย อันนี้แฮงฟูเข้า มันฝรั่งนี่แม่นสิฟูกว่ามันม่วง ฟูแฮงกว่า ไว้ ลงไป นี่ คักบ่ คักบ่ <laughs> คราวเดียวเท่านั้นพี่น้อง เอาเด้อ เบิ่งความแตกต่าง มาเบิ่งความแตกต่าง
ก็ย่อขึ้นดีกว่า ให้มันถึง ย่อขึ้นจังซี่ เฮ็ดจังซี่
ยังเว้านำอยู่เนาะ ความแตกต่างพี่น้อง นี่ใส่เลย
แล้วถ่ายสังเกตมันบ่นี่มันเสมอ
นี่
ยังว่าถ่ายเป็น
ทอดแล้วมันสิแผ่นใหญ่ส่ำนี้ แต่กี้แผ่น ตอนบ่ทันทอดอันนี้ ทอดแล้วใหญ่ส่ำนี้ ถ่ายไว้เบิ่ง ถ่ายกูนะ จุดจิด พอแหละ เฮ็ดแล้วแหละพี่น้อง ฟูเต็มกระโตก ตอนนี้ทอดเต็มกระโตกใหญ่แบบนี้เลย ถ้าไผมักคลิปนี้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกันเด้อพี่น้อง